ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ฝ่าวิถีเซียนยุทธบทที่ สามสิบหก จิตใจแห่งมลยุทธของหลินหมิง หลังจากนั่งลงแล้วหลินหมิงก็พบว่าแม้แท่นหยกจะสร้างขึ้นจากหินอ่อนสีขาวแต่กลับไม่มีความเย็นเยือกในอากาศเลยแม้แต่น้อยในทางกลับกันเขากลับสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นที่สงบสุขอย่างหาที่เปรียบไม่ได้แผ่ซ่านออกมา เมื่อมองดูอย่างละเอียดเขาเห็นว่าบนแท่นหยกมีการสลักลวดลายและสัญลักษณ์ต่างๆเอาไว้มากมายสิ่งเหล่านี้คืออักขระรูน แท่นหยกขนาดใหญ่นี้คือค่ายกลเวทมนต์ว่ากันว่าค่ายกลเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นโดยยอดฝีมือขอบเขตก่อนฟ้าเซียนเทียนแห่งหุบเขาเจ็ดแก้วล่าภายในค่ายกลนี้ผู้คนจะไม่สามารถแยกแยะระหว่างความจริงกับภาพลวงตาได้เลย อย่างไรก็ตามหลินหมิงไม่ได้กังวลโลกแห่งความฝันก็ยังคงเป็นเพียงโลกแห่งความฝันตราบใดที่เขาเสริมสร้างจิตใจให้แข็งแกร่งต่อให้โลกแห่งความฝันจะกว้างใหญ่ไพศาลเพียงใดเขาก็จะยังคงยืนหยัดได้อย่างมั่นคงบนพื้นโลก ขณะที่หลินหมิงนั่งอยู่บนแท่นหยกจิตใจของเขาก็เปี่ยมไปด้วยแสงสว่างที่เจิดจ้า เมื่อช่วงเวลาสิบลมหายใจสิ้นสุดลงหลินหมิงก็เห็นแสงวาบที่ทำให้ตาพร่ามัวไปทั่วบริเวณผู้สมัครคนอื่นๆหายไปจากสายตาของเขาเหลือเพียงตัวเขาเพียงลำพัง ทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ไพศาลปรากฏขึ้นเบื้องหน้าทอดยาวสุดลูกหลูลูกตาในขณะนั้นเองฝูงสัตว์ร้ายที่ตัวสูงเท่ามนุษย์ก็พุ่งออกมาจากพงหญ้าสูงและตรงดิ่งเข้าหาหลินหมิง สัตว์ร้ายหลายสิบตัวเหล่านี้คือสัตว์ร้ายระดับหนึ่งชนิดเดียวกับที่หลินหมิงเคยเลาะกระดูกมาก่อน เมื่อพวกมันวิ่งมาพร้อมกันทุ่งหญ้าและพื้นดินก็เริ่มสั่นสะเทือนพลังอันน่าเกรงขามม้วนตัวเข้าหาเขา หลินหมิงไม่แม้แต่จะกระพริบตาจนกระทั่งสัตว์ร้ายตัวแรกพุ่งเข้าใส่เขา ฟิว สัตว์ร้ายทะลุผ่านร่างกายของเขาไปราวกับอากาศธาตุหลินหมิงยังคงยืนอยู่ที่นั่นอย่างปลอดภัยแต่ในตอนที่สัตว์ร้ายทะลุผ่านตัวเขาไปนั้นหลินหมิงสัมผัสได้ถึงแรงสั่นสะเทือนและความกดดันที่รุนแรงมาก แม้เขาจะรู้ว่ามันเป็นเพียงความฝันแต่เขาก็ไม่สามารถสลัดความรู้สึกที่เหมือนกับความกลัวที่กำเนิดมาจากก้นบึ้งของจิตวิญญาณได้ นี่คือผลของค่ายกลเวทมนต์งั้นหรือ แม้จะรู้ว่าเป็นภาพลวงตาแต่ก็ยังมีความเป็นไปได้ที่จะหลงทางอยู่ในนั้นและเมื่อหลงทางแล้วเขาก็จะไม่สามารถบอกได้อีกต่อไปว่ามันคือภาพลวงตา หากเรื่องนั้นเกิดขึ้นภาพลวงตาก็จะกลายเป็นความจริงหากภาพลวงตาฆ่าเขาในฝันเขาก็อาจจะถึงแก่ความตายจริงๆได้ในความฝันนั้น ขณะที่หลินหมิงผ่านด่านแรกไปได้อย่างปลอดภัยบนแท่นหยกก็มีแสงสว่างวาบขึ้นหลายสิบดวงในชั่วพริบตาคนหลายคนก็หายไปจากแท่นหยกและล้มลุกคลุกคลานกลับไปยังฝั่งคนเหล่านี้ล้วนมีสีหน้าขาวซีดราวกับกระดูกและเปลือกตาที่ซีดเผือดสั่นระริก พวกเขาหลงทางในความฝันและเมื่อหลงทางแล้วพวกเขาก็จินตนาการว่าตัวเองถูกสัตว์ร้ายในฝันฉีกร่างถึงกระชากจนแหลกเหลวและถูกจับกินแม้แต่กระดูกก็ถูกบดเคี้ยวความกลัวของพวกเขาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งจิตใจพังทลายและสลบสลายกลับสู่โลกความเป็นจริง ที่ศาลาเหล่าอาวุโสของสำนักยุทธเจ็ดแก้ล่าต่างพากันส่ายหัวอย่างช้าๆบททดสอบความฝันในด่านแรกคือการทดสอบความกล้าหาญเส้นทางแห่งยุทธนั้นเต็มไปด้วยอันตรายหากไม่มีความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับมันแล้วจะฝึกยุทธไปเพื่ออะไร มูยี่ท่านรู้ไหมว่าเด็กหนุ่มคนนั้นดุดันแค่ไหน เขาผ่านด่านไปได้ในทันทีเลยนะ ชายคนหนึ่งพูดรู้ว่ามู่ยี่รู้จักหลินหมิงและมีความสัมพันธ์ต่อกันแต่มู่ยี่ไม่ได้พูดถึงความสำเร็จในด้านวิชาจารึกอักขระของหลินหมิงเพราะนั่นคือสิ่งที่หลินหมิงขอเอาไว้ มู่ยี่เพียงแค่บอกว่าเขารู้จักหลินหมิงและเขามาที่การสอบข้อนี้เพื่อมาดูการเติบโตของเด็กหนุ่มเท่านั้น ผู้คุมสอบสาวสวยก็ยืนอยู่ในศาลาเช่นกันเพราะผลงานที่โดดเด่นของหลินหมิงในบททดสอบพละกำลังเธอจึงจับตามองเขาเป็นพิเศษเธอเห็นหลินหมิงขมวดคิ้วอยู่ครู่หนึ่งแต่หลังจากนั้นเขาก็กลับมาสงบและเยือกเย็นดังเดิมในทันที แต่เมื่อมองไปที่คนอื่นๆพวกเขาบางคนขบกรามแน่นและใบหน้าเปลี่ยนสีไปมาเห็นได้ชัดว่าพวกเขาถูกสัตว์ร้ายในโลกแห่งความฝันโจมตีและกำลังดิ้นรนต่อสู้อยู่ ในภาพมายายิ่งใครมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงเท่าไหร่จิตใจของพวกเขาก็จะยิ่งแข็งแกร่งเท่านั้นและในทางกลับกันก็เช่นกันผู้สมัครที่กำลังดิ้นรนกับสัตว์ร้ายเหล่านั้นอาจมีความกล้าอยู่บ้าง แต่พวกเขาไม่มีจิตใจที่เด็ดเดี่ยวไม่ย่อท้อเหมือนหลินหมิงหลินหมิงเป็นดั่งหินผาที่ไม่สั่นคลอนซึ่งผ่านการทดสอบมานับพันปีไม่ว่าสัตว์ร้ายที่ดุร้ายเพียงใดจะกระโจนใส่เขาเขาก็ยังคงนิ่งสงบและมั่นคงดังนั้นภาพมายาจึงถูกทำลายลง มิน่าล่ะท่านถึงตั้งใจมาดูเด็กคนนี้เป็นพิเศษจิตใจแห่งมลยุทธ์ของเขายอดเยี่ยมจริงๆเทียบได้กับหลิงเซินเลยทีเดียว ชายชราคนหนึ่งกล่าว มู่ยี่เพียงแค่ยิ้มเขาไม่ประหลาดใจเลยที่หลินหมิงผ่านด่านแรกไปได้ ชินซิ่งเสวียนเองก็แอบเปรียบเทียบตัวเองอยู่ในใจแม้ว่าพรสวรรค์ของหลินหมิงจะได้กว่าเธอมากแต่จิตใจแห่งมลยุทธ์ของเขากลับมั่นคงและแน่วแน่อย่างน่าประหลาดใจ ตอนที่เธอเข้าร่วมบททดสอบนี้ในด่านแรกเธอต้องใช้เวลาอยู่พักหนึ่งแต่หลินหมิงกลับใช้เวลาเพียงไม่กี่ช่วงลมหายใจเท่านั้น ในตอนนี้หลินหมิงได้มาถึงด่านที่สองแล้ว ในบททดสอบที่สองทัศนียภาพเบื้องหน้าเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วและรุนแรงหลินหมิงมาปรากฏตัวที่สนามรบซึ่งเปี่ยมไปด้วยเจตนาฆ่าฟันภาพของการต่อสู้ล้อมรอบตัวเขา ซากศพกองพะเนินเทียมฟ้าและทะเลเลือดไหลนองไปทั่วหอกและดาบที่หักพังระเกระกะอยู่บนพื้นพร้อมกับโครงกระดูกของผู้ล่วงลับ ในสนามรบนี้เสียงโห่ร้องของการสู้รบพลันดังก้องไปในอากาศ กลุ่มควันหนาทึบพวยพุ่งพุ่งขึ้นมาในที่ห่างไกลที่ด้านข้างของหลินหมิงพลันปรากฏกองทัพทหารม้าสองกองทัพเหล่านักรบที่สวมชุดเกราะหนาและถือทวนยาวกำลังพุ่งเข้าหาเขาจากทั้งทางซ้ายและขวา พวกเขาปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหันและหลินหมิงก็ติดอยู่ท่ามกลางวงล้อมของพวกเขา กองกำลังอันยิ่งใหญ่ทั้งสองพุ่งเข้าใส่เขาเสียงโห่ร้องในสนามรบที่น่าสะพรึงกลัวเติมเต็มอากาศด้วยเจตนาฆ่าที่ท่วมท้นหลินหมิงยังคงนิ่งสงบและสำรวมจิตใจในการเผชิญกับภาพมายาครั้งแรกเขาเคยประหลาดใจและจิตใจสั่นคลอนเล็กน้อย แต่ครั้งนี้เขาเตรียมตัวมาพร้อมและปกป้องจิตใจของตนเอง ผลที่ตามมาคือเมื่อกองทัพพุ่งเข้ามาหาเขาพวกเขาก็สลายกลายเป็นเถ้าถ่านที่ล่องลอยไปภาพมายาถูกทำลายลงอีกครั้ง หืม เขาทำลายมันได้แล้วงั้นเหรอ หรือไม่ได้ทำลายกันแน่ อาวุโสหนึ่งมองไปที่หลินหมิงเด็กคนนี้แปลกจริงๆสีหน้าของเขาไม่เปลี่ยนเลยแม้แต่นิดเดียวหากเขาไม่เห็นลำแสงที่แผ่ออกมาจากอัครรุนเขาคงคิดว่าค่ายกลเวทมนต์มีปัญหาไปแล้ว เด็กคนนี้ไม่ธรรมดาเลยข้าไม่รู้ว่าเขาจะทำลายสถิติได้ต่อไปหรือไม่หากเขาสามารถไล่ตามหลิงเซินได้ทันมันคงจะเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจที่และน่ายินดีมาก บททดสอบความฝันมีทั้งหมดห้าด่านคนทั่วไปจะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงในการผ่านด่านทั้งหมดในช่วงสิบปีที่ผ่านมาผู้ที่ทำผลงานได้ดีที่สุดคือหลิงเซินแห่งที่พำนักสวรรค์ เขาใช้เวลาเพียงแค่ช่วงธูปดอกเดียวในการทำบททดสอบจนเสร็จสิ้นสิ่งนี้ทำให้เหล่าอาวุโสของสำนักยุทธเจ็ดแก้วล่าประหลาดใจเพราะนอกจากหลิงเซินแล้วเวลาที่เร็วที่สุดคือครึ่งก้านธูป เดิมทีหลิงเซินเป็นคนไม่ต้องการหรือปรารถนาสิ่งใดโดยเนื้อแท้แล้วเขาใกล้เคียงกับนักฆ่าที่เลือดเย็นที่สุดดังคำกล่าวที่ว่าคนประเภทนี้ที่ฝึกฝนวิถีแห่งยุทธนั้นช่างน่าสะพรึงกลัวอย่างแท้จริงหลิงเซินได้พิสูจน์จุดนี้แล้วเขาอายุเพียงยี่สิบปีและมีพรสวรรค์ระดับสี่ขั้นกลางด้วยพรสวรรค์ระดับสี่ขั้นกลางนี้เขากลายเป็นศิษย์พี่อาวุโสภายในที่พำนักสวรรค์อัจฉริยะหลายคนมีพรสวรรค์ระดับสี่ขั้นสูงต่างถูกเขาทิ้งไว้ข้างหลังแบบไม่เห็นฝุ่น ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาที่จะมาเยินยอมันจะเริ่มยากขึ้นจริงๆก็ในช่วงสามด่านสุดท้ายนี่แหละ ชายชราลูบเคราพลางเอ่ยว่า สถิติของหลิงเซินไม่ได้ถูกทำลายกันได้ง่ายๆหรอก ในครั้งนี้ในโลกภาพมายาหลินหมิงได้มาถึงบททดสอบที่สามทหารนับพันและฉากแห่งการทำลายล้างได้หายไปแล้วเขามาปรากฏตัวในกระโจมที่ตกแต่งอย่างหรูหรา ผนังและเพดานประดับประดาด้วยผ้าไหมชั้นเลิศและมีกลิ่นหอมหวนชวนเคลิบเคลิ้มลอยฟุ้งไปทุกทิศทาง แต่เหนือจากม่านไหมสีชมพูที่ทิ้งตัวลงมามีเด็กสาวผู้งดงามสิบกว่าคนกำลังเต้นรำอยู่ที่เบื้องหลังร่างกายที่เพรียวบางและงดงามของพวกเธอนั้นช่างดูนุ่มนวลและลื่นไหล รูปลักษณ์ที่ไร้ที่ติของพวกเธอทำให้ดวงจันทร์ยามค่ำคืนและมวลบุปผาที่หวานหยดเยิ้มต้องอับอายขณะที่พวกเธอเต้นระบำขึ้นลงพวกเธอก็เริ่มถอดเสื้อผ้าออกและเดินตรงมาหาหลินหมิง ในชั่วพริบตาถัดมาทัศนียภาพอันล้นหลามก็เติมเต็มสายตาของหลินหมิงมีทั้งหน้าอกที่อวบอิ่มและบั้นท้ายที่หอมกรุ่นโยกย้ายไปมาอยู่ตรงหน้าเขาหญิงงามเหล่านี้ยอมจำนนต่อหลินหมิงและโอบล้อมรอบตัวเขา ในทุกช่วงลมหายใจร่างกายที่ยั่วยวนของพวกเธอส่งกลิ่นหอมที่ปลุกปั่นอารมณ์ออกมา ในตอนนั้นเองลินหมิงรู้สึกถึงความแห้งผากและร้อนรุ่มภายในใจและมีความวูบวาบเล็กน้อยที่ส่วนล่างขณะที่เลือดในกายสูบฉีดเร็วขึ้นแต่เขาก็รีบระงับความร้อนรุ่มนี้ลงและปกป้องจิตใจของตนเองอีกครั้ง อย่างไรก็ตามเด็กสาวเหล่านี้ไม่ได้หายไปในทันทีในทางกลับกันพวกเธอแสดงท่าทีไม่พอใจและทำหน้าไม่ขณะหยิบเสื้อผ้าขึ้นมาแม้แต่ความโกรธของพวกเธอก็ยังมีเสน่ห์ขณะที่พวกเธอเยื้องย่างบั้นท้ายเดินจากหลินหมิงไป ทันทีที่พวกเธอจากไปสภาพแวดล้อมก็เปลี่ยนไปอีกครั้งคราวนี้เป็นห้องนอนที่อบอุ่นและเป็นส่วนตัวชิดผนังมีเตียงไม้พยุงตั้งอยู่บนเตียงมีหญิงสาวสวมเสื้อแจ็คเก็ตผ้าฝ้ายซับในสีแดงเข้มและเสื้อคลุมขนสัตว์นั่งอยู่ เธอมีปิ่นหยกปักอยู่ที่ผมซึ่งเป็นรูปทรงดอกไม้หญิงคนนี้อายุประมาณยี่สิบห้าปีแม้เพียงแค่นั่งอยู่ตรงนั้นเธอก็แผ่ซ่านกลิ่นอายและท่าทางที่สง่างามออกมารูปลักษณ์ของเธอเปลี่ยนไปจากที่เขาจำได้ แม้เธอจะมีเสน่ห์ที่ดูเป็นผู้ใหญ่และยั่วยวนมากขึ้นแต่ชัดเจนว่านี่คือหลานหยุนเย่ว หลานหยุนเย่ว ลินหมิงรู้สึกตกใจในจิตใจนี่คือหลานหยุนเย่วในอีกสิบปีข้างหน้าอย่างนั้นหรือ เด็กดีไม่ร้องนะ หลานหยุนเย่วฮัมเพลงกล่อมเด็กที่แสนหวานเบาๆให้กับทารกอายุสองขวบหนึ่งคู่ที่อยู่บนเตียงเด็กน้อยเหล่านี้เป็นฝาแฝดที่หน้าตาเหมือนกันเปียบโครงหน้าของเด็กเหล่านี้ก็มีความคล้ายคลึงกับหลินหมิงอยู่บ้าง ราวกับพวกเขารู้ว่าหลินหมิงกำลังมองอยู่ทารกทั้งสองลืมตาที่กลมโตและงดงามขึ้นมาและยิ้มอย่างใสซื่อให้เขาเสียงร้องของเด็กน้อยที่ไร้เดียงสาดังก้องเข้าไปในหูของหลินหมิงและผ่านตรงเข้าสู่หัวใจที่กำลังตะลึงพรึงเพริดของเขา หลานหยุนเย่ส่งยิ้มให้หลินหมิงเช่นกันริมฝีปากสีแดงละเอียดอ่อนของเธอเผยออกเล็กน้อยและพูดว่าหลินหมิงยอดรักมันดึกมากแล้วท่านควรพักผ่อนนะ ในขณะนั้นเมื่อได้เห็นใบหน้ายิ้มแย้มที่แสนหวานของหลานหยุนเย่วและทารกฝาแฝดจิตใจแห่งมลยุทธ์ของหลินหมิงก็สั่นคลอนภรรยาลูกๆและบ้านที่มั่งคั่งและอบอุ่น เขาไม่เคยปรารถนาชีวิตเช่นนี้เพื่อตัวเองเลยสักครั้งนั้นหรือ ตอนนี้เขาได้รับมันมาแล้วเขาหยุดเดินต่อได้แล้ว ขณะที่ความคิดนี้ปรากฏขึ้นอย่างกระทันหันหลินหมิงก็สะดุ้งตื่นเข้าขบปลายลิ้นอย่างแรงและปล่อยให้ความเจ็บปวดช่วยฟื้นฟูสภาพจิตใจ สภาพแวดล้อมเปลี่ยนไปหลานหยุนเย่วและเหล่าทารกหายวับไป ขณะที่มองดูความมืดมิดที่ว่างเปล่าหัวใจของหลินหมิงเต้นโครมครามและเขาก็โชกไปด้วยเหงื่อเย็น เกือบไปแล้ว เขาเกือบจะสูญเสียตัวเองไปแล้ว เมื่อนึกถึงนิมิตในฝันหลินหมิงก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกทุกอย่างทั้งหมดนี้และตัวเธอล้วนเป็นอดีตไปแล้ว บางทีครั้งหนึ่งในใจของเขาอาจเคยมีความปรารถนาเช่นนั้นอยู่แต่ความคิดเหล่านั้นมันเป็นอดีตไปแล้ว ในอดีตงั้นหรือ เสียงที่เบาหวิวและพอจะจำได้ดังขึ้นจากทางด้านหลังลินหมิงหันกลับไปหญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่ที่นั่นสวมชุดกี่พ้าวที่ยั่วยวนเธอถือดาบยาวที่ดูเรียบง่ายในมือพร้อมกับท่าทางที่ดูสง่างามและทรงพลัง มีรูปลักษณ์ที่กล้าหาญและเด็ดเดี่ยวซึ่งเน้นย้ำความงามที่สวรรค์ประทานมาให้ ฉินซิ่งเสวียน หลินหมิงตกตะลึงหญิงคนนี้คือฉินซิ่งเสวียนอย่างชัดเจนและดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเล็กน้อยอายุประมาณยี่สิบปี ในเมื่อมันเป็นอดีตไปแล้วถ้าอย่างนั้นเจ้ามาฝึกฝนร่วมกับข้าดีไหม พวกเราสามารถออกไปสำรวจโลกแห่งมวลยุทธ์ด้วยกันเจ้าคิดว่าอย่างไร ขณะที่เธอพูดเช่นนี้เสื้อผ้าของฉินซิ่งเสวียนก็สลายกลายเป็นเส้นด้ายและหายวับไปเผยให้เห็นร่างกายที่สมบูรณ์แบบและประณีตที่สุดเท่าที่เขาจะจินตนาการได้หลินหมิงเห็นภาพนั้นเต็มสองตาและหัวใจของเขาแทบจะหยุดเต้น ขณะที่ดวงตาของเขาเบิกกว้างเท่าจานรองถ้วย เธอค่อยๆเดินเข้ามาหาหลินหมิง สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ฝ่าวิถีเซียนยุทธ